การหน่งคอมพิวเตอร์อย่างปลอดภัยด้วยหลัก C O N N E C T C การหน่งอย่างปลอดภัย O การใส่ใจเตียเตา N หน่งอย่างมายสติ N กวนการแจ้งเตือน E การสำรวจต่อยาโลก C การแคบแชร์บัวเตรียมมาไฟจันคู T การคอยโทรศัพท์หมั่งเถาจุ C หน่งเถาปลอดภัย รักษาข้อมูลความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยของกันเย เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวเท่าที่จำเป็นหัง โดยเฉพาะบัว ตองเยี่ยม เบอร์โทรศัพท์อะ ตำแหน่ง ตองเยี่ยม การปุนข้อมูลเฉาเว็บ อาจุเป็นเว็บที่น่าเชื่อถือ ตรวจสอบตู้ เช่น หมายประกาศเซ นโยบายคอยข้อมูลส่วนตัวบัวเย ติดต่อเฉพาะต่อยไฟคนที่บัวหิว ไม่ก้องเสาเมียนที่บัวไม่หิว อายกเลิก-ป้องกันการเพิ่มบัว บัวอัตโนมัติ ไม่ปุนจำบัวในรหัสในเครื่องสาธารณะ วิธีรับมือเมื่อบัวถูกละเมิด เซียวเก็บหลักฐาน บล็อก รายงานปัญหา อาบัวตมเมียน โอ การหน่งเฮี้ยวเมียน เหยียดการเห็นอกเห็นใจเมียนบนโลกออนไลน์ เจาะเมียนเฮี้ยวไต ยัดบัวเฮี้ยว ห้ำเถาหลงด่างบัวอ๋อยกองหนายไฟเจียวหนายชวดมิงบนโลกออนไลน์ อี ห้ำด่างที่จะแชร์วิดีโอไฟฝัง หมั่งด่างก็เซนิงเป็นท่าเต้าบ้าง ไม่เตย ไม่อ๋อยไฟแง้ รู้สึกถูกละเมิดบัว ถ้าไม่เมียนโทบัว ปุนบัวลบฝังที่บัวโพสต์เจียมิงออนไลน์ ปุนบัวอาจุลบนิ่งกว่างมิง เจาะหนึ่งบัวในเฮียวไตตับบัวในเฮียว บัวอาจุฮานอเจียว ต่อหน้าหนึ่งบัวในไฟ ถ้าสมมุติหนึ่งบัวแต่เยี่ยมบัวในกับเฮียน เอ็น การหน่งอย่างมีสติ เหยียดหมั่งด่างก่อนที่บัวอ๋อยแชร์ฝังไฟวิดีโอของต่อยไฟเตียเต้า หนึ่งบัวอาจจะไม่อ่อยปุน วัวไต่ฝังถูกชวดเผยแพร่ออกมิงสู่สาธารณะ อี ฝังวัวเตยไฟวิดีโอวัวเตยอาจเป็นข้อมูลส่วนตัว อาจุตู้รับอนุญาตจากหนึ่งบัวด่างสไตล์แชร์วัวเตยชวดมิงตู้ ดังนั้นมารยาทบนอินเทอร์เน็ต บัวอาจุเจา สียาวๆเย่ทั้งบัวกานาแองเตียเต้า ขณะที่บัวอยู่บนโลกดิจิทัลไฟเป็นชาวเน็ตที่ยาว ทุกการเจียวสีบัวที่เจียวบนโลกออนไลน์ ไม่เมียนหมังเย เอ็น การกวนการแจ้งเตือน ไฟกวนการแจ้งเตือนที่ไม่จำเป็น ไฟบัวคอยเฉพาะเรื่องที่นิ่งเร่งด่วนสำคัญ เพื่อช่วยลดจองโหในการหน่งหน้าจอและเพิ่มสมาธิกับกิจกรรมที่เยี่ยมบนเฮียนอยู่กับเมียนในโลกความเป็นจริง โดยไม่ต้องหยิบโทรศัพท์ไต่หมั่งบ่อยๆ อี การสำรวจต่อยโลกเหยียด หมั่งสิ่งที่เยี่ยมรอบตัวหมั่งเมียนหมั่งสถานที่หมั่งสิ่งแวดล้อม อี ชวดมิงสำรวจโลกจริง เรียนรู้จากประสบการณ์บนเยเฮียน มากกว่าออนไลน์ที่อยู่กับหน้าจอทุกจงโหปัว จำกัดการหน่งสื่อสังคมออนไลน์ หรืออาจจะโซเชียลด่างประตูเยเป ติ่งการใช้งานชวดไตหน่งชีวิตจิเก่งที่ไม่แค่โลกในจอ สี่ การแคบแชร์บัวเตรียมมาไฟจนคู เมื่อบัวถูกละเมิดไม่ว่าจะเป็นการเต่าจ๋าไฟคุกคาม ไฟเผยแพร่ข้อมูลโดยที่บัวไม่ตู้ อนุญาต สิ่งสำคัญคือไม่ตุง เยี่ยมเฉยๆ อาไม่ตุงกันเซียวเหตุการณ์ว่าดำเนินไปตามขั้นตอน เหยียดบัวรวบรวมหลักฐาน เช่นข้อความไฟฝัง หรือคลิปวิดีโอเพื่อเป็นหลักฐานข้อมูล อี บัวรายงานปัญหา แจ้งบัวปัญหาไฟแพลตฟอร์มที่เกี่ยวข้อง เช่น เฟซบุ๊ก ไอ จี ติ๊กต็อก ปัว บัวตรงเมียนไฟคนที่เยี่ยมบัวในครอบครัวปุนฮิว เป ปรึกษาสอคนที่บัวไว้ใจตู้ ไม่ก็เสียจะเป็นต่อยจึงครูไฟที่ปรึกษา หรือสายด่วนเพื่อสุขภาพจิต เพื่อระบายความเครียดทางแก้ปัญหาตู้ เปีย แจ้งความสถานที่จำแปลงไฟหากรุนแรง เช่น ข่มขู่ คุกคาม ละเมิดสิทธิส่วนบุคคล ไฟเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวโดยที่บัวไม่ตู้อนุญาต จุ รู้จักสิทธิของกันตามกฎหมาย เช่น พระราชบัญญัติว่าด้วยการ กระทำความผิด เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่คุ้มครองผู้เสียหายจากการถูกละเมิดบนโลกออนไลน์ เมื่อถูกละเมิด เซียวหลักฐานบล็อกรายงานปัญหาบัวตมเมียน ที คอยโทรศัพท์หมั่งเถาจู่ เป็นการยืนยันตัวตนเองแบบอีขั้น เป็นวิธีเพิ่มระดับความปลอดภัยบนบัญชีโซเชียลมีเดียและบัญชีออนไลน์ต่างๆ ฮานอจึงหมายประโยชน์อย่างเมื่อหมายคนหิวรหัสผ่านของบัวในขณะที่บัวไม่หิว ซึ่งนิงบัวไม่สามารถผ่านการยืนยันการมิงตู้อีขั้นตอน ขั้นตอนที่สอง การยืนยันเพิ่มเติม เช่น ส่งรหัสผ่านไตทางโทรศัพท์ไฟทางอีเมล เป็นการสแกนบนยีเฮียนไฟสแกนบนยีปัว สิ่งที่ถูกสร้างฝาวตายอาส่งมีปุนบัวในโทรศัพท์ เป็นทิปในการหนุ่งอินเทอร์เน็ตปุนปลอดภัย